ใส่สลิงก็ไม่ซื้อมั่งสลิง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่วัดไทยในเยอรมันนะคะ
เอาน้องมา
มาทำบุญด้วยกันค่ะทุกคน
น้องไปใช่ไหมมา เอาคือ เราต้องใส่
ที่นี่ชื่อวัดอะไรนะคะ
เทิดพระเกียรติ
วัด
เทิดพระเกียรติเพื่อสันติภาพ
พระเทิดพระเกียรติค่ะ
วัดเทิดพระเกียรติเพื่อสันติภาพ
จ้า
โอเคค่ะ ขออนุญาตไลฟ์นะคะใน YouTube นะคะ โอเค
กรอบรูปเนี่ย
ไหน
กรอบรูปเนี่ย
อ๋อ กฐินปีนึง แล้วกฐินสองวัด
ฉันบอกว่าซื้อรถเบนซ์ได้คันหนึ่ง แก
ขอร้อง
โอ้ย
อืม
โอ้ย
Ja.
เก่า
Ja, gut, okay.
ซื้อรถเบนซ์ได้คันหนึ่ง
คุณค่าของของคนที่
Wunderschön.
คุณค่าของ
Wunderschön. Okay. Na, komm, eine schon.
จริงๆเลย เป็นเจ้าของเรา
ดีค่ะ
เป็นเจ้าของเจ้าของเขา
สวัสดีค่ะ
กฐินสองวัดเหมือนกัน วัดอะไรวัดหลวงพ่อแม่ วัดไผ่ กับวัดหลวงอาได้กรอบรูปกรอบเดียว ปีนึง ไปกดคอมาใช่ไหม
Okay, wir sind draußen, okay.
แต่ว่าพระเพื่อพระนิพพานก็อยากเห็นอยู่เลย อืม
น่าจะไปเห็น
เห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่แต่ว่า
สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้เราอยู่ในอุโบสถนะคะ ทุกคนหรือว่า ที่ สวดมนต์นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องด้านนอก สวัสดีทุกคนค่ะ เราอยู่ที่วัดไทยนะคะ ทุกคนที่เยอรมันนะคะ วันนี้มา ที่วัดเพื่อมาทำบุญนะคะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มี พิธี สวดมนต์นะคะ ทุกคน ที่นี่เดินไปแล้วข้างบนสูงมากนะคะ ได้เก็บบรรยากาศเดี๋ยวจะลงให้เพื่อนได้ดูนะคะ ที่นี่เยอรมนีค่ะ ที่นี่เป็นวัดไทยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่พระฉายาลักษณ์นะคะ นี่เป็นนี่ค่ะ ทุกคน เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ที่นี่ วัดไทย เพื่อนๆได้ดูนะคะ ทุกคนจ๋า มองเห็นกันไหมจ๊ะ อืม สิ่งวัดวัดเนี่ย โอเค กลับไปแล้วโอเค มาชมบรรยากาศที่วัดไทยนะคะเพื่อนๆที่นี่ก็จะพูดเสียงเบานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอ พระท่านมานะคะจะถึงประมาณเที่ยงนะคะเพื่อนๆคะ ชมบรรยากาศกันไป ค่ะนี่ค่ะ ชื่อวัดที่นี่ วัดเทิดพระเกียรติเพื่อสันติภาพเมืองโรส โรสไวหรือเปล่าคะทุกคนเยอรมนีนี่ค่ะ นะคะที่อยู่ที่เยอรมนีนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมนิดนึงค่ะ อ่านี่ก็เป็น ก็นี่เป็น รูปพระฉายาลักษณ์สแตมสแตมนะคะ ของ รัชกาลที่สิบนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้ เอาพระมาแล้วพระมาแล้ว มันมาแล้วนะคะได้ยินเสียงแล้ว
ใคร
มันพระพระมาแล้วหรือเปล่าคะได้ยินเสียง
ท่านมาท่านก็ขึ้นขึ้นไป
ค่ะกำลังกำลังมาแล้วล่ะโอเค
มากี่องค์
หนูอยู่ตรงนี้หนูได้ยินเสียงหนูเลยเข้ามาก่อน
So, ja.
อ่าใช่
Hallo.
<laughs>
Ich warten Sie auf sein. Äh, genau, Sei soll rausholen. Die sind, genau, genau, das, genau, Sie weiß Bescheid jetzt irgendwas.
เดี๋ยวเวลาท่าน มาพระไปรับรถไปรับพระเราค่อยเปลี่ยนชุดเอา ตอนนี้หนาวอยู่อย่างนี้ไปก่อน
ไม่มาพูดว่าเปลี่ยนแล้วหนาวแบบว่าเปลี่ยนได้แบบ
ไปหลัง พี่จะเปลี่ยนลงจากข้างล่างไหมไม่อยากให้เลอะอะ
หนาวแบบว่าเปลี่ยนแต่มันนี่ละเปลี่ยน
เดี๋ยวน้องก็ใส่
Hm, habe ich ein etwas?
อ๋อน้องข้างล่างเอา ไปข้างล่างได้
Oh hier, habe ich schon live, live.
Guck mal. Ja, ich habe eine etwas hier in meinem Hand. Warte.
Mhm. Okay. Was hast du gesehen?
เป็นตรงยกไปยกไปข้างล่างก็ได้พี่
Live. Da meine ja, ja, genau. Du kannst live sehen, das du bist da.
ผูก โบไหมมีโบสีส้ม
Warte mal.
Das ist,
ด้วยนะ
ja.
ยังไม่ได้ผูก
Du kannst, hier, guck mal, drücken oder kann das sagen. Ja.
Ja, ich weiß.
ก็ทำตามใจที่เจ้าของชอบ
Wir sehen dich zu der Kraft.
ไม่ก็
Ich sag etwas hier.
อุ้ย
อยากเข้ากล้อง
Warte mal.
นั่นไปแล้ว
โอเค Sag etwas. อยู่ที่ไหน Wo, wo sind wir jetzt? Ja.
Hallo.
หัวหน้าอยู่ลูกน้องกับ
สวัสดีค่ะหนึ่งล้านท่าน
สวัสดีค่ะ
Guck mal, ein Million Leute hier.
Ja, ich weiß, ein Million.
Ein Million Leute.
Ein Million Leute.
สวัสดีหนึ่งล้านท่านพูด
Weiß ich. Wo ich meine.
อยู่ที่นี่ค่ะทุกคนอยู่ที่วัดไทยนะคะ สวัสดีค่ะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ ที่นี่เยอรมนี นี่ Musik โอ้นี่ Musik hier
Entschuldigung.
ชมด้านนู้นนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวท่านจะมาลงภาษาอังกฤษไง
นี่ก็เป็นพี่ๆน้องๆพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่เยอรมันนะคะ โอเคมาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะเรามากันมากันไปซะโอเคกูดเบสไปมาซื้อมาจะจะจะไปเต็มไปไปไปจะไปจะโอเคมาเฮียเอส
ถ้าเปลี่ยนมันก็ประมาณยี่สิบนาที
จะตั้งไว้ตรงนี้ โอเค
อาจจะไม่เปลี่ยน
เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ กับบรรยากาศวันนี้นะคะ โอเค
สถานทูตก็ที่ว่าจะมาที่
ตั้งไว้นู่นเลย เพื่อนๆจะได้เห็นกันทั่วโลกนะว่าวันนี้เรามาทำบุญ อ่ะตุ๊กตุ๊กกิ๊บกิ๊บ
ถุงทองนอนพูดเล่าแบบว่า
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่
เดี๋ยวเล่าแบบ
Ja, ja, von hier.
ทุกคนแบตเตอรี่อ่อน โอเคไปก่อนนะจ๊ะไปก่อนนะ
ดิฉันทำอะไรพูดยา
Ah, Sie waren das mit der Kamera.
ดิฉันยายายาถุงทอง
Ja.